สวัสดีครับ FC ที่รักเคารพทุกท่านนะครับของช่อง @หนุย channal หรือ @หนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ ตัวเลขนะครับ ของนิตยสารเก่งจริง นะครับเก่งจริง งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ เก่งจริงงวดนี้ เลขหน้าปกของเจ้าแม่ทองมานะครับวางไว้ที่ 5 กับ 8 นะครับดึงเด่น 8 นะครับ ถ้า 5 มาก็จะเป็น 53 56 58 8 มาก็จะเป็น 83 86 แล้วก็ 88 3 ตัววางไว้ที่ 548 แล้วก็ 598 เป็นยังไงชอบเลยนะครับผมตัวสำหรับตัวผมเองนะครับ ตัวแอดเองชอบเลยนะครับงวดนี้ของเจ้าแม่ทองมา 83 85 นะครับ 84 นะครับ 53 ระวังเบิ้ลนะครับ 59 นี่คือเลขที่น่ามองที่สุดนะครับงวดสำหรับงวดนี้ เลขในนะครับเลขไส้ในข้างใน นะครับ ปอชัยเชษฐ์นะครับหลักร้อย 7 กับ 9 หลัก 10 1 กับ 0 ดึง 1 นะครับตัวเด่นเดียว 1 หลักหน่วย 5 กับ 2 นะครับ 5 กับ 2 0 5 นะครับ ถ้า 1 มาก็จะเป็น 15 แล้วก็ 12 0 5 0 2 เลข 3 ตัวก็จะเป็น 915 912 905 902 นะครับ 7 ก็จะเป็นตามนี้นะครับ 7 ตามนี้ นะครับตัวนี้เป็นเลขหลอนนะ เลขหลอนอยู่พอสมควรนะครับ ดูประวัตินิดนึงนะครับ ผมก็ติดตามมาพอสมควรไม่นึกว่าจะโป๊ะเชะขนาดนี้นะครับ หลัก10 7กับ9หลักหน่วย6กับ7ไอเราก็ไปชอบ97เนี่ยชอบนะผมชอบงวดที่แล้ว97แต่เป็นชอบล่าง ไม่นึกว่าเขาจะมาบน นะครับ สุดท้ายมาบนนะครับแม่นมากนะครับเนี่ย ตัววิ่งเขายังให้97เลยตัวจับคู่เขายังให้97เลยถูกเลยนะครับ ถูกเลยนะครับ งวดนี้นะครับ นะคนดูไว้นะครับ มีสิทธิ์นะครับ ผมถึงว่างวดนี้เลขหลอนจะมาหรือเปล่านะครับ มีสิทธิ์นะครับ เก่งจริง อันนี้โฆษณา มาที่สราชสารนะครับ วางบนไว้ที่1กับ9นะครับ1 1 1 2 1 5 9 1 9 2ไม่มี95 99 15นะครับ สร้อยทิพย์2กับ4รางวัลล่างนะครับสร้อยทิพย์ล่างอยู่ที่2กับ4 2 5 4 9ถ้ามาทำนี้ ดูสถิติหรือประวัติ1เข้า91นะครับสราชสาร7เข้า97นะครับ เลขล่างสร้อยทิพย์ ไม่เดินนะครับแต่เลขส ราชสารให้เข้าทั้ง1และ7นะครับ งวดนี้1กับ9จะเป็นอย่างไรนะครับ อาจารย์ตรง2นะครับ2อาจารย์ตรง อาจารย์ตรง32 52 72 82แล้วก็92นะครับ162รวยนะครับ เม็ดเดียวรวย ดูนะครับดูประวัติ อาจารย์ตรงนะครับ ให้4 7 4นะครับ79 74 79นะครับ ถ้าจับวินแบบนี้ก็จะเข้านะครับ ต่อไป เก่งหนึ่งนะครับของ เก่งจริง เก่งจริงเก่งที่หนึ่ง 42570นะครับ42570เน้นไปที่วิ่งไปที่0มาแล้วครับ0405นะครับ504405นะครับ ไม่แน่นะครับ เก่ง2 3 7 1 8 5วิ่ง1นะครับ ชนกันทั้งสองเก่งอยู่ที่7 7กับ5 5กับ7ดูสถิตินิดนึงนะครับ เก่ง1 4 1 7 8 0วิ่ง7เข้า9 7นะครับ ในนี้จับคู่ไม่เข้านะครับเก่ง2 7 8 0 5 2นะครับ ชนกันที่7กับ0เข้า97นะครับเข้า9 7 0 9 7เข้าเลขชนนะครับ งวดนี้ชนที่5กับ7นะครับ จะเข้าไหมงวดนี้ชนที่5กับ7แต่ดีที่ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ก็มี ถ้ามองไปมองมาตัวนี้ก็จะมีโอกาสนะครับ0450 0405นะครับ B 101นะครับ B 101 เบบี้เบบีเบบี้เบบี้หรือ B 101นะครับ รางวัลที่1เด่นอยู่ที่0 7 8 4 8ตัวเดียว5 5 4 5 4 5 6 5 8เลขท้ายของ101 B 101อยู่ที่7548วิ่ง8นะครับ สวยนะครับ สวยนะครับตัวนี้ก็ยังมี8นะครับ4ด้วย ดูสถิติของเบบีหน่อย เบบี101บน7นะครับเข้า7เลย9 7ล่าง1ก็เข้า9 1นะครับ9 1นะครับ เบบี101 งวดนี้ บนล่างวางอย่างนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีโอกาสเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ5อาจจะเป็นล่าง8อาจจะเป็นบนหรือวางถูกแล้วทำนองนี้ครับ โหนบุรินโหนบุริน เลขดวงดาวนะครับเลขดวงดาวบน1กับ0เลข0405มาอีกแล้วนะครับ ล่าง2กับ7นะครับ อย่าลืม27ด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ โหนบุ รินโหนบุริน ไม่เสียชื่อนะครับ บน97ล่าง91แม่นๆนะครับ ขาดไม่ได้ว่าจะไม่เอามาลงให้ดู ไม่ได้นะครับ ท่านต้องได้ชม เลขสวยๆอย่างนี้ ดูเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะคู่นี้นี่ผมว่ามีให้เห็นนะ ไม่รู้จะอยู่บนหรือล่างแต่ว่ามีให้เห็น เลข0นี่ก็ ไม่ธรรมดานะ เพราะในเล่มนี้เขารู้สึกว่าเขาจะจัดหนักไปที่0กับ2นะครับ อเนกหนองบุรีรางวัลที่19อันนี้ก็ดูไว้ก่อนเพราะเพิ่งออกไปบนล่างแล้วยังจะมาอีกเหรอ อะไรจะหลอนกันขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ผ่านไปก่อนนะครับ ขวัญใจ ของขวัญจากใจ มุมแดงนะครับ1972นะมุมน้ำเงิน9723ชนกันที่3ตัวนี้นะครับ หาตัวมาเสียบนะครับหาตัวมาเสียบ งวดที่ผ่านมา มุมแดง1768มุมน้ำเงิน687นะครับชนกันที่3ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่เลข มุมน้ำเงินมันเข้า2ตัวคือ97นะครับ มุมแดงก็ โอเคนะครับชนอย่างนี้นะครับ งวดนี้ มุมไหนจะเข้า2ตัว นะครับ มุมแดงหรือมุมน้ำเงิน ก็ดูตามนี้นะครับตัวเด่น2นะครับ ชุด3ตัว972ชอบส่วนตัวนะครับ972โต๊ะเต็ง เอาไว้ แต่งวดที่ผ่านมาไม่มานะ ผมว่ามันจะเข้าคู่นี้ แต่มันมาเข้าคู่นี้นะครับ งวดที่แล้วผมก็ชอบ2992นะครับไม่เข้าตัวนี้มาเข้าตัวนี้ ทีนี้ดูนี้นะครับ งวดนี้ ผมชอบตัวนี้ หรือมันจะมาตัวนี้ <laughs> ดูนะครับดูไว้ไม่ได้เล่นกลมาอย่างนี้แหละนี่ผมจับไว้ให้ดู92กับ72ล่างนะครับล่าง เลข3ตัวมาคู่นะครับ แม่ชีเมียนนะครับขวัญจิตศรีประจันขวัญจิตขวัญใจ4กับ7ตัวเดียวเม็ดเดียว74นะครับ อาจารย์เอก4507ชุด2ตัวก็จะเป็น5005เพราะว่า7มันไม่ติด2มานะครับ มันไม่มีที่2 7 7 2นะครับถ้าตัวนี้เข้านะครับก็จะมาประมาณนี้ แสนคมนะครับแสนคม รางวัลที่บน4ล่าง6นะครับ ถ้าบนมองไปที่4นะครับ มันก็จะอยู่ที่4 9หรือ95 94นะครับ45ก็จะประมาณนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ48นะครับถ้ามา ส่วน6ถ้ามาล่าง กำลังเลข6จะไปบนหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับตัวนี้เลขตัวนี้กำลังไต่เต้าขึ้นมาหลายฉบับก็ให้นะครับ ดู แสนคมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ8 8 4 8 6ก็ยังไม่มานะครับ งวดนี้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอยู่นะครับ สำหรับ นิตยสารเก่งจริงนะครับเก่งจริง งวดนี้เลขปกอยู่ที่5กับ8นะครับ5กับ8วิ่งตัวเดียว8นะครับ ผมมองไปที่บนนะครับอยากให้ FC มองไปที่บนว่าท่านจะมีตัวอะไรมาเสริม สำหรับของเขาอยู่ที่8นะครับ83 86 85แล้วก็88อย่าลืมนะครับ แล้วก็548เป็นเลขสวยนะครับเป็นเลขสวยที่ลืมไม่ได้ งวดนี้ ส่วนที่ ขาดไม่ได้อยากให้ดูงวดที่แล้วเข้าตรงเลยนี่ จะทำให้เป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับ ล่างนะ ผมว่าล่างตัวเนี้ย0550เนี่ย หรือไม่ถ้าตัวนี้ไม่มาก็จะมาตัวนี้นะครับเป็น2772นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้2772 29แล้วก็92อยากให้ดูอย่างนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับช่อง ของ นะครับเก่งจริง สำหรับวันนี้ FC ที่รักเคารพทุกท่านนะครับผมนำนิตยสาร เก่งจริงมาลงให้ท่านได้รับชมนะครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ลงไม่ได้เพราะดูตัวเลขแล้ว FC ของช่องแอดหนุยน่าจะได้รับชมนะครับเพราะว่า ตัวเลขสวยตัวเลขมองดูแล้วสวย มีโอกาสเข้านะครับมีโอกาสเข้าอย่างมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องแอดหนุย channal หรือแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็น ช่องที่กำลังเติบโตนะครับกำลังหาเอกสารหลักฐานใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชม ที่จะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายที่แน่นอนนะครับค่อนข้างจะ สู้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ เจ้าของนิตยสารเก่งจริงนะครับ ที่กรุณาให้ผมได้นำมารีวิวให้กับพี่น้อง ประชาชนทั่วไปได้รับชมรับทราบนะครับและกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทั้งเก่าและใหม่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจสำหรับผมผู้จัดทำสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ